ไอ้ไอ้อยากรถบัสอ่ะ ใช่ใช่ตอนนั้นเลยว่าไอ้
เขาเขียวสมมันอยู่ที่
เหมือนแบบว่าเขาบอกว่าเขากำลังเขากำลังกินใบเขียวอยู่ตอนนี้
มันต้องกด กดที่แบบ
เอามาดูเนี่ย มา แล้วตอนแรกอะ พี่โมใครมานะเสื้อเสื้อ เสื้อเหลืองอะไรนะไอ้ทองรองเท้า
เนี่ยค่ะอยุธยาเนี่ยค่ะ
ที่ไหนอ่ะ
บางบานค่ะ อำเภอบางบานนะคะพระนครศรีอยุธยา
ไม่ไม่แล้วเราไปตรงไหน
ไปชลบุรีเหมือนกันเลยค่ะ
มันมี สร้างบ้านเหรอ หมู่บ้านอ๋อ
พอทราบไหมเพื่อนนะ
ตีตีสี่
มันตกใจอยู่ตอนเนี้ยทำอะไรไม่ถูกตกใจอยู่
อ๋อ
เขามาตีสี่เขาบอกว่าตรงมาเนี่ยแหละแล้วแบบ มันเหมือนแบบว่ามองไม่เห็นอะไรประมาณเนี้ย มันก็แวบซ้ายไปเลย
อ๋ออันนี้คือคนขับใช่ไหม
คนขับ
ไม่ได้ดื่มใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้ดื่มเหล้า มันทำงานหนักหรือเปล่า
เขาไม่ดื่ม
ทำงานหนักมาหรือเปล่าว่าหลับแล้ว
เขาบอกไม่ได้หลับ เขายังกินนี่อยู่เลยคาราบาวเนี่ย
เหรอ นี่เป็นที่จอดฉุกเฉินนะเนี่ย ที่จอดฉุกเฉินจอดได้อยู่แล้ว
แต่ว่า อ๋อครับ แล้วคนที่เสียเนี่ยคือคือใครอ่ะ
คือหลานเขาอะ
กี่คนนะ
หลาน
หลานชายหลานสาว
หลานชาย
หลานชาย
รู้ประมาณ ทำใจดีๆ
ช่วงบ่ายดีกว่าช่วงบ่าย
ผมว่าอยู่มาถอทุกเรือเมื่อก่อนพี่เป็นเรือไทย โอ้เอาถอของพี่หวัดอ่ะถึงห้าพี่ผมเป็นเรือไทยอยู่ได้
อ๋อผมมา
ถึงนี่ประมาณตีห้าครับ แล้วก็เอ่อมามาจอด พอผมเอนตัวลงนอนสักประมาณสิบห้านาที ก็รู้สึกว่ามันมีการกระแทกขึ้นมา หลานผมกับแฟนผมนอนอยู่ข้างในก็กระเด็นออกมาข้างนอกผมก็ลุกมาศีรษะผมเนี่ยไปโดนกระแทก ของหน้ารถกระจายหมดเลย แล้วตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามีรถชนท้าย ผมก็ลงลงมาดูสีแดงกระจายเต็มเลย แล้วผมก็พอดีช่วงจังหวะรถมันวิ่งมาก็เหยียบเศษสีแดงกระเด็นเข้าหา ผมก็เลยแงะไปดูด้านหลังโอ้โห เห็นคนขับเขานั่งโบกมือกับแฟนผมด้วย แฟนกับหลานอยู่หน้ารถแฟนผมกับหลานอยู่หน้ารถ แล้วพอดีน้องชายคนรถเนี่ยกระบะเนี่ยครับ เขาก็ไปดู พอดีมันมี ไฟลุกที่หม้อกรองอากาศ เขาก็เลยเอาน้ำที่รถผมไปเนี่ย ไปดับ
ไฟลุกคันหลังใช่ไหม
ครับดับรถข้างหลัง แล้วก็ตอนนี้เขาก็ ช่วยกัน เขาปีนปีนข้ามออกมาจากหน้ารถครับ แล้วเขาก็วิ่งวนไปวนมาเขาบอกช่วยแฟนผมด้วย
เอาเอา รับน้ำตาลจากที่ไหนไปส่งที่ไหนฮะ
จากสี่คิ้วครับ
ไปส่งที่ไหนครับ
ไปส่งอ่าวไทยครับ
อืม เป็นของบริษัทอะไรครับเนี่ย
เอ่อบริษัทอุดมชัยครับ
บริษัทอะไรนะ
บริษัทอุดมชัยทรานสปอร์ต
อ๋อครับน้ำตาลของบริษัทอะไรรู้ไหม
น้ำตาลของโรงงานน้ำตาลสี่คิ้วครับ
ก็เด้งไปโดนกัน
เขา กระเด้งมาครับกระเด้งมาชนเขา
อ๋อ ตอนแรกอยู่ห่างกันไหมเนี่ย
ห่างครับห่างสักประมาณเอ่อน่าจะอยู่ประมาณสักเกือบสามเมตรครับ
สามเมตรนะเออคือเราแค่จะพักนอน
ใช่ครับพักนอน
คือ
ประมาณตีห้า
อืม
เอนพอเอนตัวลงนอนแค่ ไม่ไม่ถึงไม่ถึงประมาณไม่ถึงยี่สิบนาทีครับ ก็รู้สึกมีการกระแทกด้านหลัง
อ๋อ
ครับผมก็เลยลงมาดู
มากี่คนฮะ
สามคนครับ
ใครมาบ้างฮะ
มีแฟนกับหลานชายครับ
มาตีตีสี่กว่า
ดีดีมาจอดทำอะไรนะ
นอนครับผม
อ๋อเราเราจอดก่อนคันนี้ใช่ไหม
จอดก่อนครับ
แล้วหลับแล้วยังครับตอนนั้น
หลับแล้วครับ
แล้วรู้สึกตัวยังไงฮะ
มันรถมันกระแทกครับก็เลยลุกขึ้นมาดูครับ
อ๋อมากี่คนนะฮะ
คนเดียวครับผม
อ๋ออันนี้จะขนขนอะไรส่งไปไหนอย่างเงี้ย
ครับผมจะไปห้องพักที่บ้านบึง
อ๋อแต่ไม่ได้ขนของใช่ไหม
ขนครับของอยู่ในรถเลย
เป็นตู้ตู้ทึบขนอะไรครับ
อ่า ของทั่วไป
อ๋อเป็นรถขนส่งแบบไหนครับรับจ้างขนส่งหรือว่า
รับจ้างขนส่ง เอส ซี จี มา
รับจ้างขนส่ง
ครับผม เอส ซี จี
อะไรนะ
เอส ซี จี ครับ
อ๋อ เอส ซี จี ครับครับ
ส่งวันจันทร์ครับ
อ๋อของเรารับของมาก่อน
ครับผม
ไปรับของตั้งกี่โมงฮะ
ออกมาจากนู่นประมาณตีสามโดยประมาณ
เอามาจากที่ไหนนะ
วังน้อยครับผม
วังน้อยอยุธยาใช่ไหม
ครับผม
ปลายทางเราจะไปส่งของที่ไหนนะ
อ่าพานทองครับ
พานทองคือแต่ต้องไปส่งวันจันทร์
แต่ว่า ใช่ครับต้องส่งวันจันทร์
ไปส่งโรงงานหรือส่งอะไร
อ่าตามร้าน
อ๋อตามร้าน
ครับ
น่าจะเป็นสาเหตุมาจากการหลับใน หลับในแล้วก็ทำให้เสียหลักพุ่งไปชนรถที่จอดอยู่จุดที่จอดฉุกเฉินทำให้มีผู้เสียชีวิตสองราย
อืมรถมีน้ำหนักมากเลยใช่ไหม
อ่าเนื่องจากมันเป็นอิฐอิฐอิฐมอญแดงทำให้แบบอ่าด้วยแรงเฉื่อยและรถมีน้ำหนักมากครับทำให้เบรกไม่ทัน
อืมวัดตรวจวัดแอลกอฮอล์พบไหมฮะ
ไม่พบไม่พบ
ทั้งสองรายเนี่ย
ทั้งสองอ่าครับ